สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีเข้าเกียร์ของตัว automatic นะครับผม ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า นะครับผม อ่าแล้วก็มาดูกันก่อนครับสัญลักษณ์ก็จะมีทั้งหมด อ่าสี่แบบแบบนี้นะครับผมตัว P ก็ จอดสนิทนะครับผมล็อกทั้งหมดสี่ล้อเลยนะครับผมส่วน ตัว R นี่ก็จะเป็นเกียร์ถอยนะครับผมอ่า N ก็จะเป็นเกียร์ว่างนะครับส่วน D ก็จะเป็น Drive นะครับผม เป็นอ่า ออโต้นะครับเหยียบเดินหน้าอย่างเดียวเลยนะฮะและก็มีนะฮะ แล้วก็มีปุ่มนี่ครับสังเกตก็จะมีบวกลบแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นคล้ายๆ อ่าถ้าเรียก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 เป็นภาษาชาวบ้านนะครับก็จะเป็นเหมือนเกียร์ธรรมดานะครับผม นะฮะแต่แค่ไม่มีคลัตช์ให้เหยียบเท่านั้นแหละครับผมอ่า อ่าสังเกตนะครับผมอ่าตัว P ก็จอดสนิทนะครับ เกียร์ถอย นะครับก็ดึงลงมาแบบนี้นะครับ สังเกตถ้าถอยแล้ว ก็สังเกตหน้าจอแบบนี้นะครับผม เรามาดูเกียร์ว่างนะครับผมเกียร์ว่างปึ๊บ นะฮะเกียร์ว่างก็สามารถเข็นรถออกได้ด้วยนะครับผม ส่วน เกียร์ D ก็จะเป็น นะ drive นะครับผมก็จะ ใช้ เหยียบอย่างเดียวเลยเหยียบคันเร่งอย่างเดียวเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็จะมานะฮะตัวบวกลบตรงนี้นะครับผมก็จะนะดันเข้าหาตัว คนขับแบบนี้นะครับผม จะเพิ่มเกียร์นะครับผมการเพิ่มเกียร์ก็จะเป็นการ ดันขึ้นนะครับผมอ่าดันขึ้น ครับผมถ้าลดเกียร์ก็มาที่สัญลักษณ์ลบแบบนี้นะครับ ก็ลดลงแบบนี้นะครับผม ตัวนี้ก็เวลาใช้งานก็ ไม่ต้อง ไม่ต้องถอนคันเร่งก็ได้นะครับผมคือก็บวกลบไปเลยตามรอบเหมือนเราใช้เกียร์ธรรมดานะครับผมอ่า เหมือนกันอารมณ์เดียวกันเหมือนเหมือนพอรอบมันอ่า สองพัน รอบ สองพันห้าร้อย รอบเราก็เปลี่ยนเกียร์นะครับผมอ่าง่ายๆแบบนี้นะครับผม แต่ถ้าเราใช้อ่าสมมติเราใช้ เกียร์บวกลบอยู่แต่ว่าเราอยากกลับมาใช้เกียร์ออโต้นะฮะด้วยอ่าบางทีเราอาจจะใช้ความเร็วอยู่นะครับผมเราก็สามารถ ดันเกียร์กลับได้เลยนะครับผมนะฮะ นะครับ นี่ฮะง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมอ่า ปึ๊บง่ายๆแบบนี้เลยครับผมเราเจอกันอีกทีหนึ่งคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม